ตอนนี้เราก็ อยู่บนรถไฟนะครับจากสถานี ช่อง เทอร์มินอลที่1นะครับเพื่อไปรับกระเป๋า นะครับตอนนี้ทุกท่านก็ดูอาการค่อนข้างจะสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆครับ นะครับหน้าตาสดใสครับ หน้าตาสดใสครับ
ไม่ล้างหน้าเลย
หน้าตาไม่ได้ล้างแต่ก็ดูดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารระหว่างผู้โดยสารนะครับต่างๆ ตอนนี้เราก็จะไปรับกระเป๋านะครับ
นะครับเราเห็นบอกว่าคือตึกที่ใหญ่ที่สุดเลย นะครับคือใหญ่มากนะครับ
มาจากทางไหนวะ
แล้วเวลาเขาสร้างตึกนี้ปักกิ่งเนี่ยมี ประมาณมี7สายหรือ8สาย นะครับมีอยู่สายหนึ่งเข้าสนามบิน อยู่ใต้ดินเนี่ย ถ้าเราจากสายนี้ต่อไปสายอื่นแต่ไม่ขึ้นมาข้างบน เราเล่นไทยคิกกันต้องรับแบบเบาๆนะครับ
นุ่มๆไม่ให้มันกระเด้ง
เขามีขายครับมีขาย เป็นบอล
ใช่เค้ก
ลูกกลมๆนุ่มๆนะฮะ
มีอะไรทำงาน
ไม่เด็ดนะไม่เด็ด
ออกกำลังกายตอนเช้าว่างงานอะไรเรา
ที่ไหน3 ล้อเนี่ย
ข้างในมันอะไร
สวนสาธารณะครับ
รู้จัก จักรพรรดิเฉียนหลงฮ่องเต้ไหม ไปดูหนังไหมนะครับองค์หญิงคันโรนะครับ อันนั้นก็คือ เฉียนหลงนะครับ แล้ว พ่อเจิ้น ยงเจิ้นก็คือองค์ชายสี่นะครับ
มาแล้วครับคณะเรามาแล้วครับ นำมาโดย ครับผม ครับ ครับผม คณะเรารู้สึกมีเรี่ยวมีแรงตั้งแต่ได้ข้าวต้มนะครับ ได้ข้าวต้มมามี
ผ่านมาเนี่ยนะครับนี่คือต้นเป็ดกล้วยนะครับแล้วเมืองปักกิ่งปลูกต้นเป็ดกล้วยเยอะมากแล้วเวลา รอสักอีก2 อาทิตย์เนี่ย วังของฮ่องเต้ก็มีสิงโตนะครับแล้ว ที่นี่นะครับเมื่อกี้ เราเห็นมีสี่ภาษาแล้วต่อไปเข้าไปข้างในเนี่ยนะต้นของโบราณ
จริงเปล่า เดินที่ร้าน บอก
ที่นี่ว่า
มีคนทักว่าเจ้ามากนะท่านเจออะไรไม่ได้แล้ว ท่านก็เลย
หมุนหมุน
จะลิเจอเก่งหรือลิ
คนอื่นไม่จะหมุนบ้างหรอมา
เอาละครับตอนนี้คณะเราก็ชมเมืองเก่าครับโดยใช้สำล้อครับเป็นขบวนทิวแถวสวยงามมาก ครับ ครับมาแล้วครับทีมสามล้อเรา อันนี้เราก็ชมเมืองเก่านะครับวิถีชีวิตของคนเมืองเก่านะครับ วันนี้ก็พา หมู่บ้านที่อนุรักษ์ไว้นะครับ บรรยากาศ
นี่คือหมู่บ้านอนุรักษ์เหรอ
ใช่ครับอยู่กลางเมืองปักกิ่งเลยครับตอนนี้ นะครับหมู่บ้านอนุรักษ์นะครับ ก็จะมี เป็นชุมชนนะครับให้นักท่องเที่ยว
หลังจากที่ไปล่องเรือ เมืองเวนิส
ครับ
กอนโดล่าอะไรมาแล้ว
ใช่ครับสำล้อของเรานะครับกำลังตั้งแถวนะครับ โอเคครับ
มีเรียงแล้วก็ร่วงนะ อีก2 เดือนมาปักกิ่งก็เป็นเอากิ่งมาปัก
ไปแล้วครับมากันแล้วตอนนี้เรากำลังจะ นำนางสนมต่างๆเข้าวังนะครับ
ฉันหมายเลขหนึ่ง
เอาตอนนี้นางสนมกำลังจะพาถวายในวังนะครับ
ขันที
ครับ
ขันทีแม่นางสนมเอามาส่งค่ะ
ครับผม
จะด่าแล้วฉันหยุดนันสต็อปมาได้เด้อ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ด้านในของพระราชวังต้องห้ามนะครับซึ่งเป็นประตูหลังนะครับ นี้ขบวนเราก็กำลัง เดินทางเข้าสู่ด้านในครับ นำโดยท่านอาจารย์ดร.ธวัฒน์นะครับจะพาเข้าไปดู อะไรที่มันน้ำห้ามนี่แหละครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ โบกไม้โบกมือหน่อยครับ
เดี๋ยววางหน่อยนะThinakornTour
ว่ายนางฟ้าหรือว่าเจ้าเย็น นะครับแล้วไม่ว่าห้องไหนนะครับก็คือให้ยืนแล้วมองจากข้างนอก แต่จริงๆแล้วของที่อยู่ข้างในก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า วังนี้ถูกฝรั่งเข้ามาล้างหลายครั้งนะครับแล้ว ตอนที่เชียงไฮ้เจ๊ก โดนทั้งภาษาขาวไล่ไปอยู่ไต้หวันเนี่ย เชียงไฮ้เจ๊กก็ จากวังนี้ออกไป สองภาษามาเขียน แล้วตัว10ของภาษาจีนเปลี่ยนเป็นตัวให้ได้แต่ตัว10ของตัวเป็นตัวเปลี่ยนไม่ได้แล้วถ้าเขาคือเขียนให้องค์ชาย14เนี่ยทำไมภาษาเป็นตัวเปลี่ยนให้
นี่ก็เป็นชุดฮ่องเต้นะครับผม นะฮะลายมังกรเยิ้ม นี่ครับเราก็จะพิจารณาเข้าไปดูด้านใน
เห็นไหม number 3 นี่โจ
อ๋อนี่ นี่แค่อุปกรณ์รับประทานอาหาร
โอ้จานทอง
ทองคำ
โอ้สุดยอด
ตกสีขาว
red
ถ่ายไม่ได้ถ่ายแล้ว ถ่ายไม่ได้เลยถ่ายแล้วสะท้อนเพราะอะไรไม่รู้กล้องเราอะ
ปิดไอ้นั่นเลย
กระจกมันสะท้อนออก
ปิดแฟลชนะ
ครับตอนนี้คณะเราก็ขึ้นสู่ด้านบนแล้วนะครับ นะครับ เรี่ยวแรงมีตลอดวันนะครับวันนี้ สบายมากครับผม ครับ ขนาดไม่ได้นอนนะนี่ครับตอนนี้เราก็ดูสภาพของคณะลูกทัวร์นะครับ ว่าท่านใดแบตจะเริ่มหมดนะครับ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ส่วน นี้ก็จะเป็นส่วนด้านในนะครับ ครับ กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆครับ ตอนนี้คณะของเรากำลังมองดูหินครับ หินก้อนใหญ่ๆครับ ครับ อาจารย์เห็นก้อนหินไหมครับ อ๋อไม่เห็นครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบริเวณของ ที่ว่าราชการขององค์ฮ่องเต้นะครับ ลานด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ หนังหรือภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ ก็มาใช้เป็นที่ถ่ายทำ ตรงจุดบริเวณนี้นะครับ
ตอน6:30ถ้าหากก็มาชักตอน6:30แล้ว ตอนเย็นเนี่ย เวลานี้ถ้ามีแดดนะ พระอาทิตย์จะไปตอนประมาณ5 โมงเย็นตอนกี่โมงแต่เขาก็จะทำเวลานั้นไปนะครับ แล้ว
ตอนนี้เราก็ ลอด อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ถนนเพื่อที่จะข้ามไปสู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ อันนี้เราพาทุกท่านเดิน ผ่านถนนใต้ดิน อันนี้ก็ลงมาด้านล่างนะครับ ใต้ถนนนะครับ ตอนนี้นะครับ นะฮะ ก็พาทุกท่านข้ามไปขึ้นรถนะครับ คณะเราก็เดินมาบริเวณที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ ด้านนอกครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการจัดประชุมนะครับ ด้านในนะเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมไว้อยู่นะครับ ป้องกันนะครับ เราจะไปยกเอาแท่งจัตุรัสของเขาไปนะครับ เนี่ยคณะเราก็เดินชมบริเวณรอบนอกอยู่ครับตอนนี้นะครับ
มีความสุขอย่าไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อย
ครับผมไม่มีเหนื่อยแล้วครับ
ไม่มีบ่น
ครับตอนนี้ข้างล่างครับคิวก็ยาวครับยาว กระเช้าก็กำลังขึ้นสู่ด้านบนนะครับตอนนี้
这个设置的，这个东西设置的是。
可惜他的钢子身好丑啊！
ตอนนี้ขึ้นมาสู่ เกือบจะถึงจุด นะฮะข้างบน ภูเขาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
这个车，这个车子飞到七个那样的。
มาแล้วครับ ทีมเราครับ เข้ามาแล้วในโอ้โหตอนนี้ ขึ้นมาสู่ยอดข้างบนครับ เป็นไงครับ ลงมาแล้วตอนนี้ลงมาแล้ว คณะเรา ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ครับตอนนี้ก็ถึงข้างบนกำแพงโดยสวัสดิภาพนะครับ เข้าไปรอด้านในเลยนะครับรอด้านในเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว อุ้ยใช่ไม่ใช่ ดีใจหมดเลย แวบ แวบ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนของบริเวณกำแพงเมืองจีนนะครับตอนนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณที่ เรากับคณะ มาขึ้น กำแพงเมืองจีนนะครับ ก็คือทางขึ้นนะครับ ความชัน ค่อนข้างมากนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนเขานะฮะ
นะครับ ถ้าเราไม่เชื่อเราจับได้
ที่กำลังเดินทางกลับสู่กรุงปักกิ่งนะฮะ
นะครับ แล้วอันนี้คือภูหิมะ
ผ่านแนวของกำแพงเมืองจีนนะครับ
นะครับ แล้วท่านเมื่อกี้ขึ้นเขาไป
ที่ทอดยาวมาตลอดทาง
ไม่ขา เมื่อยนะครับขอกอเยะเขาหัวติด นะครับมีกอเยะอะไรแขนก็เจ็บติดที่แขน ปวดตรงไหนติดตรงนั้นเจ็บตรงไหนติดตรงนั้นแล้วเราอกหักไปนะเจ็บใจติดตรงไหนดีนะ ไว้ก่อนนะ ขอให้ดูที่นี่ก่อนนะครับ ดูด่านที่หนึ่ง ทำไมมันเป็นด่านที่หนึ่ง
นี่เดินขึ้น
ด่านนี้เรียกว่าเชียงวันนะครับด่านที่ผมแนะนำบอกว่ารถมาถึงหน้ากำแพงอ่ะดูด่านนี้ ขึ้นไปถึงข้างบนดูไปจอดตรงนี้นะครับ แค่ยกเท้าก็ถึงกำแพงแล้วเห็นไหม นะครับไม่ต้องนั่งกระเช้า นะครับ
啊，就这样碰，不这样抓上去啊，
ลูกเฉยๆนั้นใจกำค่ะล้วนมากนะคะ
抓上去，打个电话就到医院去，到医院去叫个救护车哈。啊，一次一次。
หนึ่งครั้งนะคะ พี่อย่าหลับตา
คุณหมอทำไมไม่เอาทาบหน้าเลย ซื้อ
โอ้ย
不要碰，不要碰。
ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณย่านถนนคนเดินนะครับกลางกรุงปักกิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสี่แยกนะครับ ถนนคนเดินนะครับจุดที่เราจะต้องเข้าไปเดินอยู่ด้านในนะครับของอาคารแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ เป็นถนนคนเดินด้านใน ถนนนี้ครับก็เป็นถนนที่มีแต่ตึกและโรงแรมที่สวยๆนะครับ นะ
อุ้ยทั้งนั้นเลยเนาะ เก่งจีน เป็นโซนโรงแรม โรงแรมแต่แพงเลยโรงแรม
ไม่ใช่ตึกขวามือตึกข้างหน้า
นะด้านหน้าของเราตอนนี้ก็เป็น บริเวณของ
แล้วตอนนี้ดูทางซ้ายมือก่อนนะครับใกล้ถึงตึก
นะครับ
CCTV แล้ว
อันนี้ก็ใหญ่โตอลังการ
ตึกนี้นะครับตึกไกลๆนั้นนะครับ
อันนี้
ตึกนั้นของ ทีวีปักกิ่ง
ครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นแห่ง ตึกต่างๆที่สวยงาม แล้วก็ใหญ่โตนะครับ
เพราะแถวนี้ บริษัทต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่บริเวณด้านในหอฟ้าเทียนฐานนะครับ ครับ เราต้องเดินไปจนถึงจุดที่เป็น ตัวอาคารที่ไหว้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมยามเช้านะครับของบรรดาผู้ที่เป็น ออกกำลังยามเช้าที่สวนสาธารณะ อันนี้ก็เป็นศิลปิน ยามเช้านะครับ ก็ กำลังบรรเลงเพลง จากลูกน้ำเต้าครับ ตอนนี้ก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยและขายอุปกรณ์ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ฝีมือ เดี๋ยว นี่ก็เป็น แปลนด้านในนะครับของอาคารหอฟ้าดิน
เราขยับเข้าไปดูใกล้ๆตรงทางตรงกลาง ครับ เป็นป้าย เสียฮ่องเต้
ไลฟ์ป่ะนี่ไลฟ์ป่ะ
นี่น้องเขาต้อง
เขาบอกว่าวงแบบนี้ก็หมายถึงวงปีนะครับ
กี่ปีแล้วล่ะยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้
เอาละครับ ตอนนี้เกิดอาการแย่งหอยครับ
อันนี้ไงเดี๋ยวให้เขาให้ก่อน
ให้หอยแล้ว
หอยโอ้
อันนี้ไงให้เขาเองนี่
ได้หอยได้มุกไปแล้วก็ไปเลยนี่ นะครับได้มุกนี้ไปได้มุกนี้ไปแล้วนะครับ เรามาฟังต่อนะมุกนี้นะครับยัง
เราก็มาลุยตลาดรัสเซียครับตอนนี้ คณะเรา ห้องน้ำที่ ตลาดรัสเซียเดี๋ยวนี้มีจอทีวีด้วยนะครับ กระจก ร้ายกาจมาก ตอนนี้พนักงานเขาก็เอาเป็ด เข้าไปห้อยไว้ใน ข้างในเตานะครับ ย่างเป็ดย่างเป็ดย่าง นี่ก็เป็ดปักกิ่งอบ
สนามบิน
ตอนนี้ก็เดินทาง ออกจาก
CCTV
ปักกิ่งนะครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับ สู่ ประเทศไทยนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปสู่สนามบินนะครับ ตอนนี้นะครับ
แล้วตึกที่สูงที่สุดในปักกิ่ง
ตอนนี้เราก็ชมสถาปัตยกรรมการก่อสร้างตึกนะครับ หลายแบบหลายทรงนะฮะสวยงามมากนะครับ
เราดูทางซ้ายมือนะรถติดขนาดไหน ทางซ้ายมือทางซ้ายมือ
นี่ก็เป็น บริเวณตึกอพาร์ตเมนต์สำนักงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านของตึกที่สูงที่สุดในปักกิ่งนะฮะ
ก็ไก่ แล้ว ขวามือ ที่อาจารย์บอก มีทีวีใช่ แรกเลย แต่อยู่เมืองจีนเนี่ยผมมาสู้กับกาบูได้
ครับก็ แต่ละตึกสวยงามนะครับ
แล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการ
กาบูสู้กับโลตัสไม่ได้
นะครับ มหานครปักกิ่ง
แล้วตรงนี้มี JW Marriott นะครับคนไทยมาลงทุนแล้วตอนนี้นะครับอาคารใหม่
เราก็มาถึงสนามบิน กรุงปักกิ่งสนามบินแห่งใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถบริเวณอาคารเทอร์มินอลที่สร้างใหม่นะครับ นะฮะเราก็จะเข้าสู่ด้านในนะครับตอนนี้ นี่เราก็เดินทางเข้าสู่ภายในของอาคาร สนามบินนานาชาติปักกิ่งนะครับ คณะเราก็จะ เดินทางไปสู่ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน China Air China ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟ เทอร์มินอลที่ 1 ไปเทอร์มินอลที่ 2 นะครับ เราก็มารอรถไฟนะครับ พร้อมที่จะขึ้นรถไฟไปที่
或摆渡车
ทางขึ้นเครื่องบินนะครับ
62登机口登机。对此带来的不便，我们深表歉意。
ดูทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงเหลือเกิน ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลย
โอ้พระเจ้า
จะไปตามรถไฟมาแล้ว ออกทางนู้นนะครับ ไปทางนู้นครับ แล้วก็อยู่ในรถไฟและเรียบร้อยนะครับ วันนี้เรานั่งรถไฟฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ มาดูคันนู้นนะครับ ดูคันนู้น
คนละตู้ตู้ในตู้พิเศษ
อยู่คนละตู้ครับอยู่คนละตู้
bye bye
คุณนายตอยของกระต่าย คนละตู้คุณนายตอย
ไปแล้วไปแล้วนี่ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์ของที่ระลึกจากกีฬา โอลิมปิกนะครับร้านปักกิ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ด้านในครับ ก็จะไปสู่ตรง terminal ประตูช่องออกเบอร์51นะครับตอนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์จะกลับบ้านแล้ว
ดีใจดีใจ
กล้อง เอาละครับตอนนี้ก็พยายามมาให้ทันนะครับ อาจจะกลับแล้วครับวิ่งมาเลยครับวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ
จะกลับบ้านแล้วดีใจจังเลย
สนามเด็กนะครับ
เห็นไปด้วยสิ
อันนี้ก็จะเป็นของไอตัวเล็กนะครับ
ถ่ายคู่ถ่ายคู่
อันนี้เราก็เข้ามาสู่ด้านในแล้วนะครับกำลังจะไปทางขึ้นเครื่องบินนะครับ ข้างหลังเป็นไงบ้างครับหิวไหมครับ
ยังอยู่ดีไหมคะ
หิวเปล่าครับ
ยังอยู่ดีและหมี่แห้งไหม